มากกว่า คืนหนึ่งที่แม่น้ำเจ้าพระยา เสียงกระซิบของใครบางคนดังขึ้นจากความมืด หญิงสาวคนหนึ่งได้ยินเสียงเรียกชื่อของเธอ เป็นชื่อที่ไม่มีใครเอ่ยมานานหลายปี และเมื่อเธอหันกลับไป ชายที่จากไปตลอดกาลได้ยืนอยู่ตรงนั้น ลมเย็นพัดผ่านต้นมะลิ กลิ่นหอมจางๆลอยเข้ามาแตะปลายจมูกของเธอ เสียงคลื่นจากแม่น้ำเจ้าพระยาดังแผ่วเบา ราวกับหัวใจของเธอกำลังเต้นในจังหวะเดียวกัน แสงไฟจากร้านริมทางสะท้อนบนผิวน้ำ เธอยืนอยู่ตรงนั้น สายตาจ้องไปยังเงาของผู้ชายคนหนึ่ง เขาสวมเสื้อสีขาว ยืนหันหลังให้เธอ แต่เธอจำได้ดีว่า แผ่นหลังนั้นคือคนที่จากไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว มือของเธอสั่น หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นข้างหลัง เธอหันไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ความเงียบปกคลุมรอบตัว มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอ และเสียงกระดิ่งจากวัดที่อยู่ไกลๆ เธอหันกลับไปมองอีกครั้ง ชายคนนั้นหายไปแล้ว เหลือเพียงผ้าพันคอสีแดงวางอยู่บนพื้น เธอก้มลงหยิบขึ้นมา กลิ่นน้ำหอมแบบเดียวกับเขายังติดอยู่ หัวใจของเธอเต้นถี่ แสงไฟเริ่มสั่นไหว เธอได้ยินเสียงกระซิบข้างหู เป็นเสียงของเขา เธอยังรักฉันอยู่ไหม เสียงนั้นชัดเจนเกินไป จนเธอต้องหันขวับไปอีกครั้ง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เธอเริ่มรู้สึกหนาว อากาศรอบตัวเย็นเฉียบ ในมือของเธอ ผ้าพันคอเริ่มชื้นด้วยน้ำบางอย่างที่เย็นจัด เธอค่อยๆยกมันขึ้นมาดู รอยเลือดจางๆปรากฏบนเนื้อผ้า หัวใจเธอหยุดนิ่ง แสงไฟรอบตัวดับวูบลงในทันที เสียงคลื่นเงียบหาย ทุกอย่างมืดสนิท จากความมืดนั้น มีเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ เสียงนั้นค่อยๆชัดขึ้น ทีละก้าว ทีละก้าว ให้ฉันเขียนต่อจากตรงนี้ไหม ฉันจะทำให้บรรยากาศเข้มข้นขึ้นและถึงจุดช็อกของเรื่องได้พอดี เสียงฝีเท้าในความมืดยังคงดังชัด ก้องกังวานในหัวของเธอ เหมือนเสียงนั้นไม่ได้อยู่ห่างออกไป แต่มันอยู่รอบตัวเธอ ใกล้เสียจนเธอได้ยินเสียงหายใจเบาๆ เธอขยับถอยหลัง แต่แผ่นหลังกลับชนเข้ากับบางสิ่งแข็งและเย็น ร่างของเธอสั่น เธอค่อยๆหมุนตัวอย่างช้าๆ เบื้องหน้าไม่มีใคร แต่ผนังไม้เก่าที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ดูเหมือนจะมีรอยมือเปื้อนเลือดลากยาวลงมา กลิ่นสนิมผสมกับกลิ่นชื้นของแม่น้ำลอยเข้าจมูกจนเธอต้องเบือนหน้า หัวใจเธอเต้นแรง ร่างกายหนักเหมือนถูกกดด้วยความกลัวที่มองไม่เห็น เธอพยายามเรียกชื่อเขา เสียงของเธอสั่นและเบาเกินกว่าจะได้ยิน กิตติ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงน้ำกระเพื่อมเบาๆ ราวกับบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผิวน้ำ เธอเริ่มก้าวถอยห่างจากริมตลิ่ง แต่เท้ากลับสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง เธอล้มลง มือทั้งสองข้างสัมผัสกับพื้นดินเปียกแฉะ เธอรู้สึกถึงของเหลวอุ่นๆไหลผ่านซอกนิ้ว เมื่อเธอยกมือขึ้นดู แสงไฟจากวัดที่อยู่ไกลสะท้อนให้เห็นว่า มันคือเลือด เธอเผลอร้องออกมาเบาๆ แต่ทันใดนั้น เสียงหัวเราะแผ่วเบาก็ดังขึ้นข้างหู เสียงนั้นเป็นเสียงของเขา เสียงที่เธอจำได้แม่น เสียงที่เคยกระซิบบอกรักเธอในคืนสุดท้ายก่อนเขาหายไป ฉันบอกแล้วว่า เธอหนีฉันไม่พ้น ร่างของเธอแข็งเทื่อ ดวงตาเบิกกว้าง น้ำตาเริ่มคลอ เธอหันไปข้างหลังอีกครั้ง และเห็นร่างของชายคนนั้นยืนอยู่ในเงามืด เขาสวมเสื้อสีขาวตัวเดิม แต่ตอนนี้เปื้อนเลือดทั่วทั้งตัว แววตาของเขาเย็นชา ริมฝีปากมีรอยยิ้มบางๆ ทำไมถึงกลับมา เสียงของเธอแทบไม่หลุดจากลำคอ เขาก้าวเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวของเขาทิ้งรอยน้ำไว้บนพื้น รอยเท้านั้นไม่ใช่น้ำธรรมดา มันคือเลือดที่หยดลงมาทีละหยด ฉันไม่เคยจากไปไหนเลย เขาพูดเบาๆ เธอจำได้ไหมคืนที่ฝนตกคืนนั้น ภาพในความทรงจำผุดขึ้นมาในหัวของเธอ คืนนั้นคือคืนที่เขาขับรถออกจากบ้าน หลังจากทะเลาะกันรุนแรง และไม่เคยกลับมาอีกเลย เธอนึกถึงข่าวในวันถัดมา รถของเขาตกลงในแม่น้ำ แต่ศพไม่เคยถูกพบ เธอพยายามกลืนก้อนแข็งในลำคอ มันไม่จริงใช่ไหม กิติ เธอไม่ใช่ เขาหัวเราะเบาๆ เธอเรียกฉันด้วยเสียงแบบเดิมเลยนะ มือของเขายื่นออกมา แต่ก่อนที่เธอจะขยับหนี เขาก็แตะที่แก้มของเธอเบาๆ มือของเขาเย็นจัด เหมือนน้ำแข็ง แต่แรงสัมผัสนั้นจริงเกินไป ฉันรอเธอมาตลอด เขากระซิบ ที่เดิมที่นี่ที่ที่เราสัญญาว่าจะกลับมาพบกัน น้ำตาเธอไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอพยายามถอยหลัง แต่เท้ากลับจมลงในดินที่นิ่มผิดปกติ เธอก้มมอง พื้นตรงนั้นไม่ใช่ดิน แต่เป็นโคลนสีดำที่มีฟองอากาศผุดขึ้นช้าๆ และในวินาทีนั้น เธอเห็นมือสีเทาซีดโผล่ขึ้นมาจากโคลน นิ้วเรียวยาวคว้าข้อเท้าของเธอแน่น เธอกรีดร้อง พยายามดึงเท้าหนี แต่ยิ่งดิ้นโคลนก็ยิ่งดูดร่างเธอลึกลงไป เขายืนมอง ไม่ช่วย ไม่พูด เพียงยิ้มด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเศร้า ฉันบอกแล้วว่าเธอหนีไม่ได้ เขาพูดด้วยเสียงเรียบ เพราะหัวใจของเธออยู่ที่ฉัน ร่างของเธอถูกดึงลงไปจนถึงเข่า เธอพยายามคว้าสิ่งรอบตัว แต่ทุกอย่างกลายเป็นเงาดำที่ละลายหายไป ลมหายใจเริ่มติดขัด สายตาเริ่มพร่ามัว แต่ในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะดับลง เธอเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในผิวน้ำ ในภาพนั้น เธอยืนอยู่ข้างชายคนนั้น จับมือกัน และทั้งคู่กำลังยิ้ม แสงสีแดงจากดวงอาทิตย์ยามเย็นส่องกระทบผิวน้ำ ทำให้ภาพนั้นดูอบอุ่น แต่เธอรู้ดีว่านั่นไม่ใช่ความจริง เธอไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้น ร่างของเธอถูกกลืนลงไปในความมืด และเสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง เธอสัญญาว่าจะรักฉันตลอดไป เสียงนั้นสะท้อนอยู่ในหัวของเธอ และฉันจะทำให้คำสัญญานั้นเป็นจริง แม่น้ำกลับมาเงียบสงัด แสงไฟจากวัดส่องมาบนผิวน้ำที่นิ่งสนิท ไม่มีร่างใครเหลืออยู่ตรงนั้น มีเพียงผ้าพันคอสีแดงลอยยวนอยู่บนผิวน้ำ เหมือนมันกำลังรอใครสักคน ที่จะกลับมาหยิบมันอีกครั้ง แต่ไม่มีใครกลับมาอีกเลย ยามเย็นเงียบงันเหนือแม่น้ำเจ้าพระยา แสงอาทิตย์สุดท้ายตกกระทบลงบนผิวน้ำเป็นประกายสีทองแดง เรือหางยาวลำหนึ่งแล่นผ่าน เสียงเครื่องยนต์เบาๆกลบเสียงคลื่นที่กระทบตลิ่ง หญิงสาวชื่ออัญญา นั่งอยู่บนท่าน้ำเก่าแห่งนั้น ที่เดิม สถานที่ที่เธอสูญเสียใครบางคนไปตลอดกาล ในมือของเธอ คือผ้าพันคอสีแดงผืนเก่า ผ้าที่เคยลอยกลับมาหาเธอทุกปีในวันเดียวกัน เธอหลับตา ปล่อยให้สายลมพัดผ่านเส้นผม กลิ่นมะลิจากศาลเล็กๆข้างท่าน้ำลอยอบอวลในอากาศอย่างอ่อนโยน เสียงหัวใจของเธอเต้นช้า แต่มั่นคง กิตติ เธอเอ่ยชื่อเขาเบาๆ ราวกับเสียงนั้นจะลอยไปถึงอีกฟากของเวลา เสียงกระซิบบางเบาตอบกลับมา เสียงที่เธอคุ้นเคยดี เธอยังจำได้ เธอลืมตาขึ้น ชายหนุ่มในเสื้อขาวยืนอยู่ตรงนั้น อยู่ในแสงอาทิตย์ที่กำลังจะลับฟ้า ใบหน้าของเขาอ่อนโยนเหมือนทุกครั้งที่เคยยิ้มให้ ไม่มีเลือด ไม่มีเงามืด ไม่มีความกลัว มีเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความคิดถึง ฉันจำได้เสมอ เธอตอบ แต่วันนี้ฉันจะปล่อยเธอไป เขามองเธอเงียบๆ ริมฝีปากคลี่ยิ้มบาง แสงสุดท้ายของวันส่องผ่านร่างของเขา จนค่อยๆโปร่งใส ขอบคุณนะอัญญา เสียงของเขาแผ่วลง เธอทำให้ฉันได้กลับบ้านแล้ว เธอก้าวเข้าไป ยื่นผ้าพันคอให้เขา แต่เมื่อมือของเขาสัมผัส ผ้าผืนนั้นกลับละลายกลายเป็นแสงสีแดงอบอุ่น ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างช้าๆ แสงนั้นกระจายตัว เหมือนดอกมะลิบานกลางอากาศ ก่อนจะหายไปในแสงอาทิตย์ยามอัสดง เธอหลับตาอีกครั้ง น้ำตาอุ่นไหลผ่านแก้ม แต่ครั้งนี้ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า มันคือการปล่อยวาง ลมเย็นพัดผ่าน เสียงระฆังจากวัดริมฝั่งดังแผ่วเบา ระลอกคลื่นสะท้อนภาพของเธอกับเขา สองเงาร่างยืนอยู่เคียงกัน ก่อนจะจางหายไปพร้อมสายน้ำ อัญญายิ้ม เก็บกล่องเล็กๆที่บรรจุดอกมะลิไว้ในมือ แล้วเดินจากท่าน้ำไปอย่างสงบ บนผิวน้ำ เหลือเพียงกลีบดอกมะลิที่ลอยยวนเบาๆ ราวกับกำลังร่ำลา แม่น้ำยังคงไหล ดั่งหัวใจของคนที่ยังคงจำได้